สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Whispers of Legend นะครับ ผมผู้ดำเนินรายการคนเดิม วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวความเชื่อที่ฝังรากลึกอยู่ในสังคมไทยมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะในภาคอีสาน และเป็นความเชื่อที่ชวนขนหัวลุก ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ก็ยังมีคนเชื่อและพูดถึงกันอยู่นั่นก็คือเรื่องของผีปอบครับ ใครที่เคยดูหนังผี หรือฟังเรื่องเล่าสยองขวัญเกี่ยวกับผีปอบมาบ้างเนี่ย คงจะพอรู้นะครับว่ามันไม่ใช่ผีธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือผีที่เข้าสิงคน แล้วก็กินเครื่องในคนได้นะครับ ผีปอบเนี่ยไม่ใช่แค่ตำนานนะครับ แต่สำหรับคนบางกลุ่มในภาคอีสานเนี่ยมันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเลยนะครับ แล้วผีปอบมีที่มายังไงกันแน่ มันต่างจากผีชนิดอื่นๆยังไง ทำไมมันถึงยังเป็นที่หวาดกลัวของผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ครับ วันนี้เราจะมาไขปริศนาความลี้ลับของคำสาปผีปอบไปพร้อมๆกันครับ เตรียมตัวดำดิ่งสู่โลกแห่งไสยศาสตร์ และความหวาดกลัวกันได้เลยครับ เอาละครับท่านผู้ฟังครับ ถ้าพูดถึงผีปอบเนี่ย ภาพแรกที่หลายคนนึกถึงคืออะไรครับ สำหรับผมนะ คือคนที่จู่ๆก็ล้มป่วยลง โดยหาสาเหตุไม่ได้ หรืออาการป่วยที่หมอสมัยใหม่ก็วินิจฉัยไม่เจอ แล้วชาวบ้านก็จะเชื่อกันว่า คนนั้นโดนผีปอบเข้าสิงครับ ตำนานเล่าว่าผีปอบเนี่ยจริงๆ แล้วก็คือวิญญาณของคนที่เล่นคุณไสยหรือวิชาอาคมที่ไม่ดี แล้ววิชานั้นน่ะมันเข้าตัว หรือเรียกว่าของเข้าตัว พอคนเหล่านั้นตายไป วิญญาณก็จะกลายเป็นผีปอบที่ไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ครับ แล้วผีปอบมันทำอะไรได้บ้าง ความน่ากลัวของผีปอบคือ มันจะเข้าสิงคนครับ แล้วก็กินเครื่องในของคนคนนั้น โดยเฉพาะตับ ไต ไส้ พุงเนี่ยแหละครับ มันจะกินทีละนิดทีละหน่อย จนคนป่วยผอม แห้ง ไม่มีแรง และเสียชีวิตไปในที่สุดครับ ที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือ บางครั้งผีปอบก็ไม่ได้กินเครื่องในคนป่วยนะครับ แต่ยังเชื่อกันว่ามันสามารถกินเครื่องในสัตว์ได้ด้วยครับ ลักษณะของคนที่โดนผีปอบเข้าสิงเนี่ย ก็จะมีอาการแปลกๆนะครับ เช่นมีอาการปวดท้องทรมาน แต่หาสาเหตุไม่ได้ กินจุผิดปกติ หรือบางทีก็ซูบผอมลงอย่างรวดเร็วโดยไม่ทราบสาเหตุ และที่สำคัญคือ มักจะมีพฤติกรรมแปลกๆที่ไม่เหมือนเดิม เช่นก้าวร้าวขึ้น พูดจาหยาบคาย หรือมองคนด้วยสายตาที่ดุดันผิดปกติครับ ตำนานผีปอบเนี่ยมีอยู่ทั่วไปในหลายพื้นที่ของภาคอีสานนะครับ แต่ละท้องถิ่นก็อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันไปบ้าง แต่แก่นแท้ของความเชื่อก็ยังคงเหมือนเดิมครับ คือเป็นวิญญาณร้ายที่เข้าสิงคนเพื่อกินเครื่องใน แล้วทำไมผีปอบถึงยังเป็นที่หวาดกลัวมาจนถึงทุกวันนี้ ผมคิดว่าส่วนหนึ่งเพราะมันยากที่จะพิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ครับ เมื่อมีคนป่วยหนักโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นในหมู่บ้าน ความเชื่อเรื่องผีปอบก็มักจะถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นคำอธิบายแรกๆเสมอ แล้วชาวบ้านเขามีวิธีป้องกันหรือขับไล่ผีปอบกันยังไงครับ ตามความเชื่อนะครับ ก็จะมีทั้งการทำพิธีไล่ผี โดยหมอผีหรือคนเฒ่าคนแก่ที่มีความรู้เรื่องไสยศาสตร์ครับ บางทีก็ใช้สมุนไพรหรือของขลังต่างๆ หรือบางพื้นที่ก็มีประเพณีที่เรียกว่าการล้อมปอบครับ คือการรวมตัวของชาวบ้านเพื่อขับไล่ผีปอบออกจากหมู่บ้าน ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่แสดงให้เห็นถึงความสามัคคี และความเชื่อของคนในชุมชนครับ ที่น่าสนใจคือคำสาปผีปอบเนี่ยไม่ได้น่ากลัวแค่เรื่องกินเครื่องในคนนะครับ แต่มันยังสะท้อนถึงเรื่องของการเหลื่อมล้ำหรือความอิจฉาริษยาในสังคมด้วยครับ บางครั้งคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผีปอบเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่ถูกมองต่างจากคนอื่น หรือเป็นคนที่มีพฤติกรรมแปลกๆทำให้ถูกกล่าวหาได้ง่ายขึ้นครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ทำให้เราได้กลับมาคิดถึงเรื่องของการตีตรา หรือการตัดสินคนอื่นครับ สรุปแล้วเนี่ยผีปอบก็คืออีกหนึ่งตำนานภูตผีที่สะท้อนความเชื่อ ความหวาดกลัว และแง่มุมทางสังคมของคนในอดีตได้เป็นอย่างดีครับ มันทำให้เราได้กลับมาทบทวนว่า แม้โลกจะพัฒนาไปไกลแค่ไหน ความเชื่อในสิ่งลี้ลับก็ยังคงอยู่คู่กับผู้คน และบางครั้งก็ยังคงส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของพวกเขาอยู่ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวของคำสาปผีปอบในวันนี้ หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับทั้งความเพลิดเพลิน ความขนลุก และข้อคิดดีๆ จากตำนานเฮี้ยนๆนี้ไปพร้อมๆ กันนะครับ ก่อนจากกัน ผมอยากจะฝากให้ทุกท่านลองคิดดูนะครับว่าสำหรับคุณแล้ว อะไรคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเกี่ยวกับตำนานผีปอบ แล้วคุณคิดว่าความเชื่อเรื่องผีปอบในปัจจุบัน ยังมีความสำคัญอยู่แค่ไหน ลองเก็บคำถามนี้กลับไปคิดต่อที่บ้านดูนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวตำนานลึกลับแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Whispers of Legend ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวสยองขวัญ และน่าค้นหาที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังในตอนต่อๆไป หรือถ้าใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับผีปอบ หรือมีตำนานผีอื่น ๆ ที่อยากให้เรานำมาเล่าให้ฟัง ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับ Whispers of Legend ที่จะพาคุณไปสัมผัสเรื่องราวแห่งตำนาน ที่ยังคงกระซิบเล่าขานกันต่อไป สวัสดีครับ